พิธีกดปุ่มเปิดไฟเสาแก้วพันปี มหารัตนวิหารคด ศุกร์ที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 เสาหินของพระเจ้าอโศก เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ให้ชนทั้งหลายมีความเชื่อมั่นในการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสาแก้วพันปี เครื่องบ่งชี้ว่าพระพุทธศาสนาจะปักหลักมั่นคง ย่อมเป็นเสมือนพยานยืนยันในการอุบัติขึ้นของวิชาธรรมกาย ที่กลับคืนมาส่องสว่างดวงใจชาวโลกอีกครั้งหนึ่ง 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 วันสำคัญที่เหล่ายอดนักสร้างบารมีจะไม่มีวันลืมอีกวันหนึ่ง ในพิธีกดปุ่มเปิดไฟส่องสว่างเสาแก้วพันปี มหารัตนวิหารคด จำนวนทั้งสิ้น 2,547 ต้น เท่ากับปีพุทธศักราช 2547 นิมิตหมายอันเป็นสิริมงคลแห่งแสงธรรมที่จะส่องสว่างนำทางชีวิตการสร้างบารมีตลอดไป 23:15 น.หลังจากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ยอดนักสร้างบารมีทุกคนพร้อมใจกันณลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อร่วมพิธีกรรมสำคัญของการนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชชัย ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ภายใต้หมู่ดาวนับล้านในค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองเหนือฟากฟ้ามหาธรรมกายเจดีย์ พระราชภาวนาวิสุทธิประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย นั่งสมาธิ ให้โอวาทและพรปีใหม่ จากนั้นเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญจำนวน 648 แท่น ประกอบพิธีกดปุ่มเปิดไฟส่องสว่างเสาแก้วพันปี มหารัตนวิหารคด ให้เป็นแสงสว่างแรกแห่งปีของนักสร้างบารมีพันหัวใจไม่เกี่ยง เคียงข้างไปดุสิตบุรี จากนั้นเหล่าสาธุชนทั่วทั้งลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ร่วมกันจุดประทีปเทียนชัย แสงนวลกระจ่างจากโคมประทีปนับหมื่นดวง ประดุจความสว่างจากดวงปัญญาที่เบิกบาน เหมือนดอกปทุมที่ผุดขึ้นณกลางกาย มองเห็นเสาแก้วทุกต้นได้อย่างชัดเจน ตั้งเด่นสง่าเรียงรายสุดสายตา เป็นเสาหลักตั้งขึ้นรองรับชั้นบนของมหารัตนวิหารคด จารึกชื่อเจ้าของบุญไว้ที่ยอดเสาทุกเสา รวมกว่า 25,000 ชื่อ ประจักษ์พยานแห่งความศรัทธาตั้งมั่นของรุ่นสถาปนา ที่มีเป้าหมายและมโนปณิธานเดียวกัน ให้อนุชนคนรุ่นหลัง ซึ่งเป็นรุ่นอนุโมทนา ได้ช่วยกันรักษาและสืบทอดพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้รุ่งเรืองตลอดไป1 ปีที่ผ่านมานั้น เราได้ใช้เวลาสร้างบารมีอย่างมีคุณค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ความปลื้มปิติที่เกิดขึ้น เป็นยิ่งกว่ารางวัลที่ไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยเงินทอง ไม่ว่าจะร่ำรวยกี่หมื่นกี่แสนล้าน คงไม่อาจแลกกับความปลื้มใจที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้ เพราะเราต่างมองเห็นภาพในอนาคตว่า อีกไม่นาน มหารัตนวิหารคดแห่งนี้ เป็นที่ชุมนุมของเหล่าพุทธบุตรหลากนิกายทั่วโลก โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ภาษา หรือเผ่าพันธุ์ใด ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในการวางรากฐานอุดมการณ์ชาวพุทธอย่างเดียวกัน ให้ชาวพุทธทุกคนคิดเหมือนกัน ทำเหมือนกัน เพื่อกลับคืนสู่คำสอนอันบริสุทธิ์ดั้งเดิม สิ่งดีงามทั้งหลายจะแผ่ขยายกว้างออกไปอย่างไร้ขีดจำกัด เหมือนทะเลที่มองไม่เห็นขอบฝั่ง สันติสุขอันแท้จริงย่อมบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน